เปิดเบื้องหลังการแต่งหน้าของชมพู่อารยา ทำแบบนี้ขนตางอนเด้งทั้งวันทั้งคืน งานใหญ่แห่งปีสำหรับ Louis Vuitton Fall Winter สองพันยี่สิบสอง Men's Spin-off Show โดยครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองไทย ห้างใหญ่ใจกลางกรุงอย่างไอคอนสยาม ซึ่งมีดาราซุปตาหลายคนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือสาวชมพู่อารยา และก่อนที่เธอจะไปออกงานใหญ่ แน่นอนว่าก็ต้องมีการเสริมสวยแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็ม และในอินสตาแกรมของพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของแม่ชม ได้มีการโพสต์คลิปสั้นๆ เทคนิคการแต่งหน้าขนตางอนของแม่ชม นั่นก็คือช่างจะนำไม้ก้านเล็กๆ มาลนไฟและดัดไปที่ขนตา บอกเลยค่ะว่างอนเด้งทั้งวันทั้งคืนแน่นอนจ้า
การสำหรับ นี่นะคะทุกคน การนะคะคุณว่าไม้เสียบกุ้งเผา Oh my god.
ไม่กล้าขยับตัวเลยค่ะซิส
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ